สวัสดีค่ะ พบกับช่องช้างพลายวาเลนไทน์ Family นะคะ วันนี้แม่ดาวกับพ่อพลมาตัดหญ้านะคะ มาตัดหญ้าให้สองแม่ลูกค่ะ เหนื่อยมากเลย <laughs> เหนื่อยมากเลยค่ะแม่แม่จ๋าวันนี้ นี่นะคะ อยู่ในบ้านเขานะคะ บ้านหลังนี้เลี้ยงวัวนะคะ อันนี้มาซื้อหญ้าวัวนะคะ หญ้าที่เขาปลูกไว้ให้วัว คือว่าวัวกินไม่ทันนะคะแม่แม่ วัวกินไม่ทันนะคะ เขาก็เลยขายให้ช้างนะคะ แต่ต้นแก่มากเลยนะคะ เราก็เอาใบ ไปให้ช้างกิน ส่วนต้นก็จะเอาไปปลูกนะคะ นี่ แม่ดาวจะเอาต้นไปปลูกด้วยนะคะ ก็ไม่รู้ว่า จะได้ปลูกตรงไหน จะได้ปลูกตรงที่มีน้ำรดแน่ๆนะคะ เหนื่อยค่ะแม่แม่จ๋าเหนื่อยก็ต้องสู้ค่ะ พ่อพลเหนื่อยแล้วเหรอ <laughs> พ่อพลเหนื่อยแล้วนะ
เหนื่อยแล้ว
ได้เยอะแล้ว
มันแห้งแล้วล่ะ
เปิดแห้งแล้ว นั่งพักก่อนค่ะ นั่งพัก พักก่อนเด้อดูสิคะแม่จ๋ารกมากเลย เพราะว่าต้นมันแก่ พ่อพลตัดไปทางนี้ แม่ดาวตัดไปทางนี้นะคะ เมื่อยเอเล่เลยค่ะแม่แม่ ข้าวเช้ายังไม่ได้กินนะคะ พากันกินนมคนละกล่อง สองแม่ลูกก็อยู่ทุ่งหญ้ารอค่ะ อยู่บ้านหลังนี้เขาเลี้ยงวัวกันนะคะ เนี่ยค่ะ ที่เอา ก้อนฟางมาไว้ เลี้ยงวัวหลายเชือกเลยนะคะ
อืม
โอ้ยหลายตัวเลย อ้ายเมื่อยเอเล่ ขอเศร้าเมื่อยก่อน สู้ๆเด้อพ่อพล
สู้ครับเมื่อยแห้ง
สู้ๆ บ่สู้ลูกชายจะบ่ได้กินนะ
เอาไปปล่อยปลา
สู้ๆสู้ๆ
เอาไปปล่อยเขาเขียวอยู่ <laughs> เอาไปฝากไว้น้ำปลาจากสิบปีเอาขึ้น ทำยังไงจะมามาขึ้น
กล้าไหม
หืม
กล้าไหมคะแม่แม่พอพลพูดออกมาในกล้าไหมคะ กล้าไหมสิ่งที่พูดออกมา
ก็ต้องไปถาม
กล้าเอาน้องวาเลนไทน์ไปอยู่ป่าไหม
ก็ต้องไปถามมาเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้คน
ฮะ กล้าไหมไม่คิดถึงเหรอถามแค่นี้แหละค่ะ จะไม่คิดถึงลูกชายเหรอแค่นี้แหละ
ก็ให้รัฐบาลเขาช่วยเราไง
นี่ขนาดเอ่อมาตัดหญ้าก็ยังว่าโหลูกชายอยู่ยังไงเนาะเนี่ยมาแค่นี้ ถ้าเอาไปปล่อยป่าเหมือนที่พ่อพลพูดนี้โอ้โห
ผมก็จะเป็นเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ด้วยครับ
เดี๋ยวไปถืออีหยังดักบวงดักหยังอีกละ เอ
ดักว่าได้ข่อยตะเวนก่อนแล้วเนาะ
้ย นี่นะคะ โอ้โห พ่อพลเราจะตัดหมดนี่เลยเหรอ
บ่ ไปบ่ได้หรอก
ก็ตัดนั่นไงตรงเขียวๆ เดี๋ยวแม่ดาจะตัดตรงเขียวๆตรงนั้นก่อน
ตัดว่าเจ้า
พ่อพลก็ไปเอาถอยรถมาใส่ไป ถอยรถมาใส่จะได้กลับ แล้วจุ่มนี่เอาไว้เห็นหยัง เอาไว้
เจ้าก็ตัดวะ
เอาไว้มาตัดรอบหลังบ่
กับพึ่งไง
อ๋อ ต้องเอาผึ้ง ต้องเอาผึ้งออกก่อน ผึ้งมันอยู่ในนี้ค่ะแม่แม่ พ่อพลเลยเว้นไว้
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีคนเฮต่อไป
ตอนแรกแม่ดาวมาว่าจะตรงตัดตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยรกเนาะ แต่ว่า เจ้าของหญ้าเขาบอกว่าเอาไว้ทำพันธุ์ <laughs> เอาไว้ปลูกค่ะ เอาไว้ปลูกทำพันธุ์ เนี่ยค่ะ อันนี้จะไม่รก ต้นจะสวย ต้นจะอ่อนกว่า ก็น่าจะปลูกหลายปีแล้วนะนี่พ่อพล ฮะ สองปีแล้วบ่ หญ้าแก่เนี่ย ส่วนใบก็ให้ น้องช้างทาน ส่วนต้นก็ปลูกนะคะแม่แม่
ต้นใหญ่มากเลยนะฮะ
ต้นบิ๊กๆเลยอ่ะ ใหญ่มากๆเลย วัวกินไม่ทันเลย โอ้ เลี้ยงวัวเยอะเลยนะคะ เจ้าของบ้าน
เลี้ยงวัวห้าหกสิบตัวเนาะ
วัวห้าหกสิบตัวเลยเหรอ
เออเยอะขนาดนั้นแหละ
ว้าด เนาะ เท่ากับโรงช้างวาเลนไทน์เลยนี่
ใช่ อ่อนเลย
<laughs> ไอ้ตรงที่ไว้ไอ้ฟางเนี่ย
ลงทางโดนเท่าไหร่
เท่ากับโรงช้างน้องวาเลนไทน์เลยนะคะ ดูค่ะ กว้างมาก โอ้ เมื่อก่อนสงสัยวัวอยู่ในนี้ ทีนี้สงสัยจะเอาวัวออกไปไว้ที่ทุ่งหญ้าแล้ว
ทำคอกใหม่แล้ว
ใช่ ทำคอกใหม่แล้ว ก็เลยเอาไว้ เอาฟางมาไว้แทน เฮ้ย ร้อนค่ะแม่แม่ นั่งพักสักสิบนาที นะคะ ก็นั่งพักสักสิบนาทีนะคะ
แต่พักก่อนหายเหนื่อยอยู่แล้ว
เฮ้ย เมื่อย ห่อนน้ำ ดียังมีลมนะนี่ ยังดีนะคะ แม่แม่ที่มีลมนะคะ สู้ๆค่ะ สู้ๆ
สู้ดื้อ
ต้องสู้ ไม่สู้ไม่ได้ ลูกชายรออยู่ <laughs> สู้เด้อ เมื่อกี้พ่อพลบอกว่าบ่สู้ดอกเมื่อย บาดทีนี้พอเศร้าเมื่อยได้สักพัก อ่า สู้เด้อว่าซั่น <laughs> สู้เด้อ สู้ต่อ <laughs> สู้ต่อค่ะ เราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเราต้องสู้ต่อไปนะคะ
ก็เหมือนกับลูกอะครับ เวลาอยู่ด้วยกันเราก็รัก
บึงดูหน้าดูหน้าพ่อพลนะคะดูสภาพหน้าตา
พอ พอเราเหนื่อยๆมา พูดไม่ค่อยฟังมันก็น่าตีนะครับ อืม อย่างนี้ครับ แต่เวลาเจอหน้าหลานเนี่ย เออ เหนื่อยมาก็หายเหนื่อยครับผม แต่ลูกเราเจอมาปุ๊บเราพูดมันไม่ฟังเนี่ยมันโคตรน่าตีเลยเออ ยิ่งเหนื่อยกว่าเก่าครับยิ่งโมโหกว่าเก่าครับ แต่กับหลานนี้ยังไงก็ ตีไม่ลงครับ อืม ก็เหมือนกับ ลูกชายวาเลนไทน์ครับผม คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องผมก็ตะคอกหน่อยด่าหน่อย ว่าบ่ฟังบ่จะฟังย่างพอย่างใส่สูก่อน ย่าง ห่วยคือเว้ายากเท่ล่ะเออครับ
โดน เฝ้าย่างก็โดนบ่
บ่บ่ตีครับเว้าซื่อๆบ่ตีดอกนึกตัวเล่า ก็เว้าไปจังซั่นแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหน่อยเดี๋ยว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 จังซั่นนะครับเดี๋ยวซื่อ
พ่อพลไปเอารถมาใส่ไป
ๆฮะ
ไปเอารถมาใส่ไป
ก็ให้คุยขี้โม้นี่เป็นหยัง เนาะ
เดี๋ยว แม่ดาวจะตัดอีกนิดนึงให้พ่อพลก็แบกขึ้นรถ
บ่ โอ้โหเบรกขึ้นรถอีกแล้ว
แมนบ่แบกขึ้นรถเสียจังได
คือบ่ใส่รถขีบ
<laughs> ใส่รถขีบอยู่ใส่เบาปันตลกบ่แม่นปลูกอ้อยเด้นี่
เอาบ่ จังซั่น
อ่าเดี๋ยวพ่อพลจะไปเอารถมาใส่นะคะแม่แม่
เนาะ
ไปพ่อพลไปเอารถมานะคะ รถจอดอยู่นู่นนะคะถนน <laughs> เต้นไปพร้อมเลยเต้นคือวาเลนไทน์ไหม ต้องถอยรถเข้ามาใส่ข้างในนะคะ มาแล้วนะคะไปเอารถมาแล้วนะคะแม่แม่ ต้องถอยตูดถอยตูด ถอยตูดมาใส่ โอ้ ขับยังไงให้ดับบาดทีนี้ โอเค ถอยอีกถอยอีก ถอยอีก ลงมาดูก่อน ลงสำรวจก่อนค่ะว่ามาได้ตรงไหน พอพ่นกับบ่ใส่อยู่พุ่นก่อนล่ะหอบมาใส่เอาบ่ ยาวเลย ยาวเลย พอแล้วเหรอ อีกหน่อยนึง เดี๋ยวบอก เดี๋ยวบอก ยาวยาวยาว อีก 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 พอ พอแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ดาวก็จะ ไปตัดหญ้าต่ออีกสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ให้พ่อพลหอบขึ้นรถนะคะ แม่แม่ อ่า พ่อพลก็หอบขึ้นรถแล้วนะคะ แม่แม่ หอบขึ้นรถแล้วนะคะ <laughs> เมื่อยเอเล่ เมื่อยเอเล่ หอบขึ้นรถเลยนะคะ หมดนี่น่าจะเต็มพูนๆแน่ๆเลยนะคะ เต็มพูนๆรถกระบะแน่ๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามน้องวาเลนไทน์ด้วยนะคะ ค่ะคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะแม่ๆจ๋าสวัสดีทุกท่านค่ะ